มา เสร็จแล้วกับเจ้า All New สองพันยี่สิบสอง นะครับ กับล้อเขากวาง เก้าครึ่ง สี่ ลูก ยาง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า จัดทรง สอง สาม นะครับ เดี๋ยวไปชม กับงบประมาณที่ได้นะครับ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ความสวยงามมีแน่นอน ความแข็งแรงมีแน่นอนนะครับ เรียนเชิญได้ที่นี่เลยนะครับ ที่บอกว่า ดู นะครับ ความล้นความยื่นเก้าครึ่งสี่ลูก จะไม่ล้นจะไม่ยื่นเยอะนะครับ เป็น สอง สี่ ห้า สี่ ห้า ล้อจะโผล่นิดๆนะครับ กำลังสวยงามนะครับ นี่บอกว่า สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจ ที่จะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง หรือว่าเรื่องยาง ใช้ให้ถูกกับการใช้งานประเภทการใช้งานแล้วก็ขนาดนะครับ เรียนเชิญปรึกษาก่อนที่จะ เข้ามาได้เลยนะครับ เราจะได้ แนะนำในสิ่งที่ดีสุดสำหรับทุกท่านไปแล้ววันนี้ส่งงานเดี๋ยวไปต่อคลิปต่อไปเลยไป